วันนี้เป็นยังไงบ้าง
สาว
ค่ะก็งานวันนี้นะคะ ครบรอบ King Power สามสิบสี่ ปีเนาะก็ก่อนอื่นเลย Happy Birthday นะคะ King Power เรียกได้ว่า พวกเราก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะเรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณทาง King Power ที่ทำให้มีโปรเจกต์ดีๆ เรียกว่าเป็นการรวมตัวของเอ่อ
พี่ๆในวงการ
ใช่พี่ในวงการรวมตัว Possibility Makers นั่นเองนะคะ ก็ที่อย่างเป็นไปได้ค่ะ
อ่ะอย่างวันนี้ก็มีมาร้องเพลงร้องเพลงเชิญแฟนด้วยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้ครับ
ค่ะก็คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิม แฟนๆของพวกเรารวมถึงแฟนๆของพี่ๆทุกๆท่านด้วยก็ขอบคุณมากๆที่สนุกไปกับโชว์ของพวกเรานะคะ
เสียงกรี๊ดก็ยังลั่นเหมือนเดิม กี่เพลงครับวันนี้จัดไปสำหรับ 4EVE
สองเพลงค่ะ เป็นเพลงหยดน้ำตาแล้วก็ข้อยกเว้นของพวกเรา
แล้วจากวันนี้ยังมีแบบศิลปินพี่ๆมา
ใช่
ได้ทักทาย say hi กันหรือยังครับ
<laughs> ก็มีคุยกันบ้างค่ะ แต่ว่าความพิเศษวันนี้ก็คือเพราะมันมีเพลงอยากรู้จักไม่รู้จบด้วย เป็นเพลงของแบบพวกเราทั้งสิบคน ก็โชว์ที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก
ได้มีส่วนร่วมในเพลงนี้มันเป็นรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับเรา
ค่ะ ก็จริงๆก็ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าได้ร้องเพลงกับพี่ๆเขาทั้งสามคนนะคะคือทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอ่อเหมือนพี่เจฟจะมีส่วนร่วมในการร่วมแต่งเพลงนี้ด้วย
ใช่ produce
ก็คือพี่เขาเก่งมากๆเลยค่ะค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่แบบว่าให้พวกเราเจ็ดคนไปเป็นส่วนหนึ่งก็เพลงออกมาน่ารักมากเลยค่ะ
อย่างวันนี้เขาจะมีกิจกรรมช็อปวนไปเป็นไปได้ไม่รู้จบด้วยแคมเปญนี้เราเรายังไงบ้างครับ
ค่ะก็
เป็นยังสายช็อปหรือเปล่า
สายช็อปหรือเปล่า เราสายช็อปหรือเปล่าอายลูก
จริงๆอะหนูไม่ค่อยช็อปแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบมี flight บินเอยใดก็จะแบบแวะมาที่ King Power ตลอด
ใช่
เพราะว่าแบบก็จะมีส่วนลดส่วนลดสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างอันนี้ก็คือสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้ใช่ค่ะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใครมี flight บินก็สามารถมาได้เลย คุ้มแน่นอน
ช็อปตลอดไม่รู้จบ
หน้าเราครับสายช็อปไหมคะ
สายช็อปไหม
อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีส่วน
เออ
บอกว่าภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือมีมีส่วนลดบ้างถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ค่ะถูกใจมากไฟเพิ่งไปเป็นของมา
โดนไหมจ๊ะโดนไหมจ๊ะงานนี้
ไม่โดนจ้ะแม่ตอนนี้ไม่มีไฟ แต่ถ้ามีสติกเกอร์สีฟ้าไปได้เลย
เออ
โอ้โห
รู้จริงรู้จริง
อ่ะชวนแฟนๆมาช็อปหน่อยค่ะสำหรับแบบว่า สามสิบสี่ ปีค่ะ
ถูกไหม
ชวนแฟนๆมา
ก็นะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่าแบบแบรนด์นงแบรนด์เนมหรือว่าระหว่างเดินเนี่ยหิวนะคะ ก็สามารถหาอะไรกินได้บอกเลยว่าที่นี่นะคะ ครบจบในที่เดียวเพราะทุกอย่างเป็นไปได้ที่ King Power ค่ะ
เก่งว่ะ
มา หลังจากนี้จะได้เจอผลงานของ 4EVE อะไรหลังจากนี้มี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 แบบเปิดให้พี่ๆได้ได้ได้ฟังกันไหมไหม จะสิ้นปีแล้ว
ยังไงดี
อุ้ย
อย่าเลิกลักสิ
อ่า
ปีใหม่เนี่ยจะมี
อ่ะจริงๆก็ติดตามได้ทาง official ค่ะ แล้วก็แล้วก็มีงาน onsite ให้ตามตลอดค่ะช่วงนี้เป็นงาน
ใช่
festival เยอะมาก สามารถตามได้ทุกงานเลยค่ะ
ไม่แง้มไม่แง้มซะหน่อยเหรออัลบั้มอัลบั้มเนี้ย
ไม่จริงๆ พวกเราก็เตรียมตัวกันอยู่ตลอดค่ะ แต่ว่าจะออกไปตอนไหนก็ต้องแบบแล้วแต่ timing อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอติดตาม
ให้ลุ้นเล่นให้ลุ้นเล่น
ต้องฟิตหนักขนาดไหนครับ เพราะว่าช่วงปลายปีนี้จะมีแบบ festival คอนเสิร์ตเยอะแยะ
เตรียมตัวเตรียมใจมากกว่า
เนี่ยบีบมีแข่งแล้วนะ
เฮ้ย
กล้ามขึ้น
กล้ามเหรอ
กระดูกนี่ค่ะ
กระดูก
เมื่อกี้
อ่า
อันนี้ต้องไปนวด
อ๋อไม่ใช่
พร้อมแค่ไหนกับการเตรียมทัวร์ festival ต่างๆ เพราะว่ามีมี line up ชื่อวง โฟร์อีฟ เยอะมาก
ค่ะก็
เอาจริง ๆ ก็เตรียมใจซะส่วนใหญ่
ใช่
จะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่พวกเราก็ซ้อมกันอยู่แล้วค่ะก็เต็มที่เตรียมใจแล้วก็ไปเจอรอยยิ้มของแฟน
ใช่
ใช่
แต่ละงานก็โหดๆนะมีแบบเจ็บป่วยออกมาแดดบ้างไหมสำหรับวงเราได้ซ้อมร่างกายกันบ้างหรือเปล่า
จริงๆก็มีบ้าง
มีบ้าง
ใช่มีบ้างปะ
พยายามดูแลตัวเองค่ะพักผ่อนให้เกินแปดแก้วไม่ใช่
เฮ้ยแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
ใช่ใช่ก็ก็พยายามรักษาร่างกายเพื่อที่แบบจะได้ไปเจอทุกคนค่ะ
ไม่เหนื่อยกันใช่ไหม energy สาวๆไม่ drop กันใช่ไหมแต่ละงานที่ออกไป
ก็แหมแค่เห็นหน้าฟออายก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
หยอดตลอดไม่รู้จบ
นี่ก็ขายไม่รู้จบ
อ่าค่ะอ่า
ได้ได้เจอได้เห็นแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะก็ก็จริง ๆ ก็เห็นค่ะใช่แต่ว่าส่วนส่วนตัวก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเสียใจหรืออะไรแต่ว่าอย่างอย่างเราก็อาจจะแค่แบบว่าอยากชี้แจงเฉยๆว่า จริง ๆ แล้วในอ่ะถ้าทุกคนรู้รายละเอียดดราม่าอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนแค่อยากชี้แจงว่าเออเรามีแอปนี้ไว้เพื่ออะไรแล้วก็แอปนี้ไว้เพื่ออะไรบางแอปก็แบบอาจจะ formal มากกว่าเพื่อที่แบบว่าไม่ได้ลงชีวิตส่วนตัวมากขนาดนั้น ในแอปนี้ก็เลยแบบอยากใกล้ชิดแฟนๆอยากจะมาเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบว่าออกไปชี้แจงเฉยๆไม่ได้แบบว่าอยากจะ attack เขาหรือว่าอะไร
ซึ่งซึ่งเรามีเจตนาที่ดีอยู่แล้ว
ใช่หนูว่าหนูเป็นเจตนาที่ดีนะหนูเป็นคนสวย
เออ
หนูเป็นคนสวยคนใจดี
เออ
ตอนตอนเห็นมีเคืองไหมคะเห็นข้อความ เอ่อไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกเคืองหรือฉุกค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยเออทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฉันฉันรู้สึกว่าฉัน
ไม่คิด แบบนี้
อ่าฉันก็เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับหน้าที่ศิลปินตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเราแค่ต้องการใช้ชีวิต ทุกคนต้องการใช้ชีวิตเฉยๆค่ะ
อืม
บั่นทอน energy เราไหมสำหรับ
บั่นทอนไหมไม่ได้บั่นทอนค่ะ เพราะว่าแฟนก็ให้ energy ที่ดีกับเรา
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองในการรับมือกับโซเชียล
อ่า อ่าใช่ค่ะนี่นี่ว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้อง ตอบตอบกลับในคำลบแต่ว่ากลับใส่เขาค่ะ เราจริงๆเราสามารถคุยกันดีๆได้ชี้แจงกันดีๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าเราพูดในมุมของเราแล้ว เหลือที่ว่าทุกคนจะเข้าใจแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ไปตัดสินความคิดของเขา
เพื่อนคอย
ใจยังไง
ฮิวใจเพื่อนกันยังไงบ้าง
โอ้แซวอย่างเดียว
ไม่เพราะว่าจริงๆตาออมค่อนข้างจะดูแลตัวนี้ดีอยู่แล้วค่ะ จริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมากๆพวกเราก็เลยแค่แบบ เออมันมันมองหน้ามันก็อ๋อโอเคโอเคตออมยังไหวอยู่ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเป็นคนน่ารักจริง
ภูมิคุ้มกันนะ
ค่ะ ใช่ใช่
จริง จริง ๆ แล้วที่หนูแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เพราะว่าแฟนคลับของพวกเราเข้าใจด้วย
ใช่
ใช่เขาเขาเขาเข้าใจมากๆ แล้วก็เขาก็ยังเข้ามาแซวอยู่ไม่ใช่แค่ โฟร์อีฟ อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยที่หนูกล้าเปิดมากขนาดนี้ เพราะว่าเขาเองก็
คนเปิดใจ
ใช่เปิดใจยอมรับหนูด้วยเหมือนกัน
จริงๆเราเจอคอมเมนต์ในทำนองเนี้ยบ่อยไหมคะเรา
หนูเชื่อว่าทุกคนทุกคนเจอค่ะ แต่ว่าอยู่ที่แต่ละคนจะจัดการยังไงใช่แล้วสำหรับหนูหนูมีวิธีจัดการแบบนี้
เราทั้งเจ็ดคนก็แข็งแรงมีภูมิกับ
แข็งแรง
ต่อสู้กับเรื่องเรื่องแบบนี้
พวกเรามันเจ็ดสาวบางระจันอยู่แล้ว
ก็คืออยู่ได้อยู่เป็นแล้วจะอยู่ต่อไป
ค่ะ
อยู่ต่อ
อยู่ต่อ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ